สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนและทีมงานเต้นน้ำทิพย์ยูสคาร์เช่นเคยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราพามาชมมิตซู7ที่นั่ง 2.4 GT ตัวท็อป
ใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกับปอเลยค่ะ Mitsubishi Space Wagon เครื่องยนต์ 2.4 GT ตัวท็อป ตัวรถปี 2011 กระจังหน้าตะข่ายรังผึ้ง ไฟตัดหมอก ล้อแม็กขอบ 17 เดิมออกห้าง กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก ปรับข้างไฟฟ้า ภายในสีดำ เบาะหนังแท้ที่นั่ง 3 แถว เบาะปรับสูงต่ำฝั่งคนขับ ABS Airbag เครื่องเสียงจอ Android เกียร์ออโต้ พวงมาลัย Power Cruise Control แอร์ราวหลังคา เย็นทั่วคัน พร้อมจอกลาง เบาะหลังพับได้ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 3 จุด พร้อมกล้องถอยหลัง เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี MIVEC เบนซิน
สำหรับค่าตัวเจ้าคันนี้ไม่แพงอย่างที่คิด ราคาเงินสดอยู่ที่ 209,000 บาท เล่มพร้อมโอนนะคะ
และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากจะจัดไฟแนนซ์ คันนี้ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ สนใจเข้ามาชมรถคันจริง และทดลองขับได้ที่เต็นท์น้ำทิพย์ยูสคาร์ตลาดศูนย์รวมรถยนต์ไอคาสยามนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับโปรโมชั่นดีๆที่หน้าร้านค่ะ แล้วพบกันนะคะ